จะเป็นยังไงเมื่อยานอวกาศที่ส่งไปนอกโลกในนามของหงส์ขาว จะกลับมายังสู่พื้นโลกเพื่อเอาข้อมูลนอกโลกมาให้กับนาซู แต่มีผู้ก่อการร้ายแฮกเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะควบคุมยานอวกาศ ให้ยานอวกาศเปลี่ยนทิศทางการตกมายังสู่พื้นโลกให้ไปตกที่สำนักงานใหญ่สถานีตำรวจมิหนำซ้ำตำรวจแผนกความมั่นคงนำโดยอามูโรหรือ codename Zero ก็ยังมีเงื่อนงำลับลมคมในกับคดีนี้อีกด้วย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม NOnTok วันนี้เราจะมาสปอยโคนัน The Movie 22 กัน ถ้าใครไม่อยากโดนสปอยก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะจ๊ะ เอาละเราไม่รีรอกันเลยดีกว่า เราไปรับชมกันเลยดีกว่า ไปกัน เปิดเรื่องมาดร.อากาสะได้สร้างโดรนชนิดพิเศษที่สามารถควบคุมระยะไกลได้ สามารถหยิบของจับของได้ ถือว่าเป็นโดรนชนิดพิเศษมากเลยนะเนี่ย แล้วก็มีรายงานข่าวว่าวันนี้ยานอวกาศหงขาวก็จะกลับมายังสู่พื้นโลก ม่านคดีก็ได้เปิดขึ้น ศูนย์ประชุมนานาชาติเกิดเหตุระเบิดขึ้น ซึ่งในที่เกิดเหตุมีลายนิ้วมือของยอดนักสืบโมริโคโกโร่อยู่ โมริโคโกโร่ของเราก็เลยจะถูกจับตัวมาสืบสวนสอบสวน ต่อมาตำรวจได้ทราบสาเหตุของต้นตอระเบิด คือมีการเชื่อมต่อกับวาล์วแก๊สที่ห้องครัวหอประชุมผ่าน Wi-Fi โดยต้นตอของสัญญาณคือโน้ตบุ๊กของโมริโคโกโร่ หลักฐานทุกอย่างชี้ไปยังตัวโมริโคโกโร่ว่าคือคนร้ายในคดีนี้ ตำรวจแผนกความมั่นคงก็ไปที่สำนักงานนักสืบโมริโคโกโร่เพื่อที่จะจับตัวไปสืบสวนสอบสวน โคนันที่อยู่ที่นั่นด้วยไม่ได้ระวังตัวก็เลยโดนตำรวจแผนกความมั่นคงติดเครื่องดักฟังไว้ที่โทรศัพท์เวลาต่อมาโคนันก็ได้ตามสืบเบื้องหลังของคดีนี้ว่ามันเป็นมาอย่างไง เพื่อที่จะช่วยโมริโคโกโร่ก็จะช่วยพ่อของแฟนนะโคนันก็คือคุโด้ชินจิ ซึ่งคุโด้ชินจิก็แอบชอบโมริรันซึ่งเป็นลูกของโมริโคโกโร่เรียกได้ว่าเป็นพลังแห่งความรักนั่นเอง จนได้ทราบว่าเบื้องหลังของคดีนี้ตำรวจแผนกความมั่นคงมีส่วนเกี่ยวข้องโคนันก็เลยตีเนียนเอาเครื่องดักฟังไปติดกับคุณคาซามิยูยะก็คือติดมาติดกับไม่โกงอะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นผู้ช่วยของอามูโร่แอบฟังไปแอบฟังมาก็ได้ข้อมูลมาประติดประต่อกันจนรู้ได้ว่าคนร้ายคือใคร ก็เลยขี่สเก็ตบอร์ดออกไปคนเดียวเพื่อที่จะล่ออามูโร่ออกมา เพราะคนนั้นรู้อยู่แล้วว่าตัวเองโดนติดเครื่องดักฟังไว้ที่โทรศัพท์ อามูโร่ก็ออกมาจริงๆ ทั้งสองคนได้คุยกันจนได้รู้ว่าแรงจูงใจของคนร้ายคือคดีเมื่อปีก่อน คดีลักลอบเอ็กเซเข้านาซู คดีตอนนั้นพวกตำรวจแผนกความมั่นคงต้อนคนร้ายจนจนมุม คนร้ายก็เลยฆ่าตัวตาย ทั้งสองคนเข้าใจทุกอย่างและรู้ว่าคนร้ายที่ระเบิดหอประชุมจะไม่หยุดแก้แค้นเพียงแค่นี้แน่นอน เป้าหมายคือยานอวกาศที่กำลังกลับมาสู่พื้นโลกในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้และพื้นที่ที่คาดว่าคนร้ายจะเอายานอวกาศไปตกก็คือสำนักงานใหญ่สถานีตำรวจ อามุโร่กับโคนันของเราก็รีบไปที่สำนักงานนักสืบตำรวจทันที พอไปถึงก็เจอกับคนร้ายพอดี คนร้ายคืออัยการคุซาคาเบะ โคนันกับอามุโร่ก็ไล่ต้อนคุซาคาเบะจนจนมุม แต่คุซาคาเบะก็ได้เข้าควบคุมยานอวกาศเรียบร้อย และก็ได้เปลี่ยนรหัสเรียบร้อย ทำให้โคนันต้องออกอุบายให้คุซาคาเบะบอกรหัส และโคนันก็ทำสำเร็จสามารถรู้รหัสการเข้าถึงโดรนและก็สามารถควบคุมโดรนได้ ก็เลยปลดกระสวยของยานอวกาศได้ แต่เคราะห์กรรมร่มชูชีพที่ติดอยู่กับกระสวยอวกาศทำงานไม่ได้โคนันก็เลยบอกด็อกเตอร์อากาสะให้เอาโดรนที่มีระเบิดแรงดันสูงเข้าไปให้ใกล้กระสวยอวกาศมากที่สุดเพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางการตกของกระสวยอวกาศให้ไปตกที่มหาสมุทรโคนันก็ทำสำเร็จแต่เคราะห์กรรมชั้นที่2กระสวยอวกาศมันเปลี่ยนทิศทางจริงเว้ยท่านผู้ชมแต่มันไม่ได้เปลี่ยนไปตกที่มหาสมุทรมันเปลี่ยนไปตกที่คาสิโนทาวเวอร์ซึ่งมีคนที่นั่นเยอะมากมีโมริรันมีโคโกโร่แล้วก็มีแม่ของโมริรันด้วยโคนันก็เลยบอกให้อามูโร่มาเป็นผู้ช่วยโดยแผนก็คือจะไปที่ตึกสูงพอที่จะสามารถเตะลูกบอลด้วยรองเท้าเสริมพลังแรงสูงให้กระสวยอวกาศเบี่ยงทิศทางอีกรอบให้ไปตกที่มหาสมุทรฉากนี้ก็คือบอกเลยว่าอามูโร่ของเราโชว์ skill การขับ Mazda RX-7 ของเขารถคู่ใจก็คือแบบ skill การขับของพี่เขาก็คือแบบอลังการงานสร้างมากก็คือจะเอารถ RX-7 อะไปประสานงานกับรถไฟเว้ยท่านผู้ชมฉากนี้ก็คือแบบโอ้10เต็ม10 oh my god ก็คือต้องลองออกมาเลยว่า oh my god พอมาถึงตึกสูงโคนันของเราก็ถามอามูโร่ว่านายมีคนที่ชอบไหมและอามูโร่ก็ตอบอย่างหล่อๆว่าคนที่ชอบของฉันก็คือคนประเทศนี้ยังไงล่ะแล้วก็เหยียบคันเร่งไปเลยครับผมบินเข้าไปหากระสวยอวกาศแล้วโคนันของเราก็ดีดตัวออกมาแล้วก็ใช้รองเท้าเสริมพลังของเขาเตะลูกบอลด้วยพลังแรงสูงทำให้สามารถเบี่ยงทิศทางของกระสวยอวกาศได้ฉากนี้ก็10เต็ม10อีกเหมือนกันก็คือแบบเท่ก็คือแบบ oh my god oh my god คูณ2แล้วกันเพราะว่าอามูโร่เอาไป oh my god ละโคนันเอาไป oh my god คูณ2ก็คือแบบอาร์คเลียวถามจริงอย่างนี้เลยเหรอทำอย่างนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้โอ้โหภาพคืออลังการมากก็จบกันไปก็สามารถเบี่ยงกระสวยอวกาศให้ไปตกที่มหาสมุทรได้ทุกคนก็รอดกันอย่าง happy มีความสุขโคนัน The Movie 22 ก็มีประมาณนี้นะครับผมสปอยเนื้อเรื่องผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยคะแนนรีวิวสำหรับ NOnTok ให้8เต็ม10ใครยังไม่ดูก็ไปหาดูกันแบบเต็มๆได้อันนี้สนุกจริงแนะนำเลยยังไงก็มาเม้นคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะวันนี้ NOnTok ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันบ๊ายบายก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับโคนันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ NOnTok ด้วยแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับผมเจอกันบ๊ายบาย